อยากดูแลตัวเอง กินจุกกินจิก เอวเริ่มหาย เอวเริ่มไม่มีอ้วนช่วย burn ดีมาก และไม่มีการปวดท้องหรือปวดบิดเลย ตื่นเช้ามาก็คือจะถ่ายดีมาก บูมจะลดความอ้วน คือจะบอกว่าถ้าทุกคนคิดว่าบูมไม่ใช่คนอ้วนนะ คือทุกคนคิดผิด คือพูดเลยว่าคำว่าอ้วนไม่ใช่แค่แขนอ้วนขาอ้วนแต่พุงอ้วนมันมีอยู่จริง ภาพมา คือพุงพุงพุงแล้วก็พุง แต่ถ้ายังจะเถียงว่าบูมไม่ใช่คนอ้วนอยู่ดูอันนี้ ภาพมา คือวันนี้มาแปลกมาก เพราะปกติจะไม่เห็นบูมทำคลิปแนวนี้เลย แต่อันเนี้ยตั้งใจทำเพื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากดูแลตัวเอง อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้น ขอเล่าความเป็นตัวเองก่อน คือบูมเป็นคนที่ทำงานหนักแค่ไหนก็ได้ ทุกวันนี้ทำงานหนักมาก แต่ว่าจบวันขอกิน เป็นคนชอบหากิน ลองกิน กินจุกกินจิก ชาบูปิ้งย่างหม่าล่ายำเอาหมดชาไข่มุกที่มันแบบเพิ่มหวานนะแบบ ของโปรดมาก แล้วยิ่งเวลาอยู่กับเพื่อนนะ ไม่ทำอะไรเลย นอกจากชวนกันกิน แล้วไม่มีใครห้ามใคร คือต้องเข้าใจนะว่าคนเราอ่ะมันไม่ได้อ้วนขึ้นภายในวันเดียวแบบบุ๊บคือมันจะมีช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะควรพอแล้ว ก็คือช่วงนี้ <laughs> คือมันแบบเริ่มแบบบึ๊บแล้วอะคือเวลามันตัวใหญ่ขึ้นอะมันสังเกตได้ คือบูมเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบซื้อเสื้อผ้า มันจะเริ่มรู้สึกได้สิ่งแรกคือเวลาใส่เสื้อกล้ามแล้วแขนมันใหญ่ เชื่อเหอะผู้หญิงก็เป็น คือจะรู้สึกว่าตัวเองอ้วนเพราะแขนใหญ่มันจะมีความเริ่มแบบเอ๊ะเอ๊ะแล้วมีความแบบอ่ะอ้วนยังนะ เหมือนอ้วนแล้ว และเป็นคนที่ชอบแต่งตัวใส่เสื้อรัด คือเดี๋ยวขึ้นภาพเลย คือเป็นคนชอบแต่งตัวใส่เสื้อรัด เวลาออกงานออกอีเวนต์เนี่ยจะใส่เสื้อรัดรูปแต่อยู่บ้านเนี่ยจะใส่ oversize ก็คือจะไม่รู้ว่าอ้วนตอนกิน แต่พอออกงานปุ๊บเอวเริ่มหาย เอวเริ่มไม่มี ใช่เลย <laughs> อ้วน คือบูมอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ได้อ้วนออกแขนหรือออกขา แต่จะเป็นคนอ้วนออกหน้ากับออกพุง วันนี้เราจะมีความว่ามาทำ challenge กันหน่อยแบบว่าอ่ะขอปรับกล้องเพราะจะเข้าสู่โหมดจริงจัง วันนี้เลยจะมีความว่าจะมาชวนทำ challenge กันหน่อยกับการดูแลตัวเอง เริ่มจากการซื้ออันนี้มา คือมันเป็นอาหารเสริมที่ช่วย burn ดีมาก อันนี้บูมสามารถแนะนำได้เลยนะ เป็นเหมือนแบบว่าเอนไซม์ช่วย burn อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะ เดี๋ยวทุกคนจะคิดว่านี่คือยาลดน้ำหนัก คือบูมจะชอบกินเวลาอย่างเงี้ยแบบช่วงที่อยากคุมน้ำหนักอยากได้หุ่นหน่อย คือความรู้สึกเลยจากการกินเหมือนเวลากินเข้าไปมันจะเหมือนเข้าไปปรับเอนไซม์ในร่างกายให้ดีขึ้น คือความว่าระบบเผาผลาญมันจะมีความขับถ่ายดีขึ้น เพื่อนเนี่ยพูดได้เพราะว่าเคยกินมาแล้ว แต่บอกว่าทีมวิจัยเป็นทีมญี่ปุ่นที่พัฒนาขึ้นมา การกินมันเหมือนแบบว่าเป็นการบล็อกไขมัน เปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นน้ำ สมมุตินะเวลาที่เราเคงอ่ะ คือเรานอนอ่ะ ก็จะเล่นการเผาผลาญถ้านับเป็นคะแนน อ่ะ เวลาเรานอนเราเผาผลาญ100 คะแนน นี่คือคะแนนสมมุติ แต่ถ้ากินตัวนี้เข้าไป เราจะเผาผลาญคืนนี้ 200 คะแนน อะไรประมาณนี้เพื่อความเห็นภาพ ปกติก็คือจะกินก่อนนอน ซึ่งก็คือเวลานี้แหละ มันจะเป็นอย่างนี้นะ มีความว่าจะนอนแล้วก็คือกินเลย อันนี้เดี๋ยวขึ้นแผงใหม่เลย ไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าแบบเป็นความลับเคล็ดลับหรือเทคนิคลับไหมหรือยังไงอ๋อแต่อยากให้ดูหน้ากล่องด้วยว่าแบบเผื่อคุณหน้าคุณตาทุกคน คุณหน้าคุณตาไหม ชื่อแบรนด์คือโตคุโยะนี่อันนี้คือชื่อแบรนด์ คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะ คือผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหม แต่มันประมาณนี้แหละ ใน EX พัดเผาผลาญคูณ2 burn ได้ทั้งวันแม้นอนหลับ อันนี้เขาเขียนไว้นะ อันนี้คือกินมาพักหนึ่งลองเงียบๆยังไม่เคยถ่ายคลิป นี่คือครั้งแรกที่ถ่ายคลิป ส่วนผสมเขาจะเป็นแบบจากธรรมชาติ จะเป็นแบบผักผลไม้ แล้วคือมีหลากหลายชนิดมาก จะเป็นแบบ 10 ชนิดบวก 11 ชนิดบวก เขามีออย มีเลขจดแจ้งแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ อันเนี้ยกินง่ายๆ อันนี้กินง่ายๆเลย เป็นเม็ดแบบนี้ปึ๊บ เห็นป่ะเป็นแคปซูลอย่างนี้ กินก่อนนอนวันละ1เม็ดหรือจะ2เม็ดไปเลยก็ได้ จบแค่นี้อ๋อแล้วที่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะ คือกินแล้วรู้สึกว่านอนหลับสนิทมากขึ้น แปลกปะหรือปกติ อาจจะเป็นในแง่ของผลพลอยได้หรืออะไร แต่จะบอกว่ายิ่งข้าววันไหนกินข้าวเย็น ข้าวเย็นซึ่งหมายถึงว่าตอน3 ทุ่มตอน4 ทุ่มกินดึกๆอ่ะ <laughs> คือแบบหนักๆจัดเต็มมาเลยนะ อย่างวันเนี้ยบูกินพิซซ่าก็คือจะโดนวันนี้เลยตื่นเช้ามาก็คือจะถ่ายดีมากมากแบบมากแบบ feel ไปเล่นการเผาผลาญตอนนอนคืออย่างที่บอกตอนแรกอะและไม่มีการปวดท้องหรือปวดบิดเลยถ่ายปกติคือไม่เหลวไม่อะไร แล้วทุกคนเข้าใจแบบว่าการเผาผลาญเราอะมันทำงานดีขึ้นแบบคูณ2คือระบบขับถ่ายมันก็ดีขึ้นเพราะหลายๆครั้งที่บูมมีพุงนะอาจจะเพราะเหตุผลแค่นี้คือไม่อึพุงเลยป่องเช้ามาถ้าอึแบนเลยเอางี้นะเดี๋ยวผมจะกินต่อเนื่องให้ทุกคนดูแบบสัก 3-4 วันแล้วมาอัปเดตหุ่นให้ดูอะหุ่นเริ่มต้นของบูมก็คือจะเป็นหุ่นตอนเปิดคลิปเมื่อกี้นะที่โชว์พุงแบบน่าเกลียดอะ <laughs> เอาวันนี้กิน2เม็ดก่อนพอพิซซ่า ทาดาคือจะให้ดูพุงนะทุกคน อันนี้คือพุงที่กินมาประมาณแค่แบบขอนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6ประมาณ6วัน7วันอาทิตย์หนึ่งแค่นั้นเองทุกคนแล้วบุ้งกินดุทุกวันกินพิซซ่ากินยำกินอะไรเดี๋ยวคนจะงงว่าแบบอันนี้คือยุบยังคือจะบอกว่ามันยุบแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็ชอบคำแมวให้ดูว่านี่ไม่ได้คำแมวเพราะคำแมวจริงๆมันคือแบบนี้อันนี้คือคำแมวคือจะเห็นเลยว่าคำแมวเก่งสุดแต่อันนี้คือปล่อยปกตินี่คือมาอัปเดตให้ดูเฉยๆแต่ว่าก็ยังกินอยู่กินจริงจังกินต่อไปสรุปคลิปนี้ก็คือกลายเป็นคลิปรีวิวโตคุโยะเฉยงงมากถ้างั้นก็คือบอกเลยว่าถ้าจะซื้อต้องซื้อที่ไหนคือบูมเองอะสั่งมาถ้างั้นนะเดี๋ยวจะหาลิงก์แปะไว้ให้ อ่ะโอเคจบทุกคนเป็นการแบบรีวิววิธีการดูแลตัวเองให้ดูแบบสั้นๆสั้นๆเลยประมาณอาทิตย์เดียวเองทุกคนเพราะว่าเพิ่งแบบกลับมาดูหุ่นดูอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็รีวิวสิ่งที่กินอยู่ด้วยนี่คืออัปเดตผลแค่1อาทิตย์ย้ำนะว่าแค่1อาทิตย์ตอนที่แบบยังไม่ได้คุมอาหารยังกินดุเหมือนเดิมแต่ก็แบบคุมนิดนึงแหละนิดนึง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วลืมกด subscribe แชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฝากกดติดตาม IG บูมิบูม TikTok บูมิบูมแล้วก็ TikTok บูมิบูม Today ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วบ๊าย